สิพาพี่น้องไปเก็บบักตาลเด้อจ้า เบิ่งเด้อจ้า พู้นต้นบักตาล ไปเก็บบักตาลนำกันจ้าพี่น้อง บ่วงนกจ้า จ้า เพิ่นกำลังเก็บจ้ะ จั่งซี้ก็แซ่บก็สิมาเก็บนำเพิ่นจ้า ไปเบิ่งดูจ้า มันมีบ่จ้า อู้ ยอดผักไทพี่น้อง มีแต่ยอดงามงามจ้ะ
กำลังงอก เอาเลยนะ จาวเยอะเลยเนี่ย นี่มันงอกแล้วเอาไปเอาไปผ่า มันเยอะอยู่เด้
ไหน
อืม อันไหนมันจาวแล้วนี่
นี่เด้อจ้า จาวบักตาลจ้า เดี๋ยวสิเอาไปผ่ากินจ้า
มันเป็นยา
เป็นยาว่าซั้นจ้า เพิ่นว่าจ้า
แก้นิ่ว
ลูก
แก้นิ่วกรดไหลย้อน
นิ้ว
ให้ชมบรรยากาศจ้า มาหาหน่อตะจาวตาลจ้า
ยิ่งเชื่อมยิ่งน้อยใหญ่
บรรยากาศจ้ะ นี่ข้าวกำลังเขียวจ้าพี่น้อง
มันเลิกละ
ต้นตาลจ้ะ จ้ะ ต้นจานจ้ะ ต้นจานจ้ะนี่ เรามาเก็บเอาอยู่ก้อนต้นมันจ้า
โอ้งอกเนี่ย
เดี๋ยวมันขาด
ปลอดสารพิษ
ยอดมะระขี้นกจ้ะ
มันก็ลาบเนาะ
จ้ะ มีแต่ยอดงามๆจ้ะพี่น้อง
ก็แซ่บเนี่ย อืม
ได้แล้วเด้อจ้า จาวตาลจ้า เขากำลังเหลืองจ้าพี่น้อง
มามาพาบักตาลนำกันจ้าพี่น้องจาวบักตาลที่ไปเก็บมาหั่นเด้อจ้า
เดี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวแม่แล้วก็จะไปตำกล้วยท่านนี้อีกประกาศ เดี๋ยวจะตำกล้วยท่านนี้กินบักสมอีกนี่บักเกี้ยงนะ
คุณนะงามแท้งามว่าจ้า ขั้นตอนการจิ้มออกจากหน่วยมันเด้อจ้า จิ้มบ่ได้ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาพบกับน้องอาณาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ พาผู้ พาเพื่อนผู้ชมเด้อจ้ามากิน
จาวบักตาลจ้า
ใช่จ้า
นี่เด้อจ้า อันนี้ ปอกมาแล้วจ้าพี่น้อง
นั้นเรามากินกันเลยนะจ๊ะ
จ้า พี่น้องเคยกินบ่จ้า
ถ้าไม่เคย
มากินนำกันเด้อจ้า
แซ่บด้วยจ้า
หวานจ้ะ หวานธรรมชาติจ้ะ
อืม
นี่จ้ะ
หวานจ้ะ
ไปเก็บเอาอยู่ก้องต้นมันอยู่จ้ะ
หวานเยอะๆ
ไม่ที่เป็น หน่วยที่ว่ามันหล่นลงมา แล้วอยู่พื้น แล้วบัดนี้ มันก็สิออกหากจังซี่เด้อจ้ะ แล้วเราก็ไปเก็บเอาจ้ะ หน่วยใดที่ว่ามันมีหาก ก็เก็บมันมาจ้ะ มันค่อยสิมีจาวจ้ะ
ใช่จ้ะ
คันหน่วยใดบ่มีหน่อก็คือ
ถ้ามัน
มันสิบ่มีจาวจ้ะ
ใช่จ้ะ
มันเป็นคล้ายๆจาวพร้าวจ้ะ แต่ว่ามันน้อยกว่าจาวพร้าวอยู่จ้ะพี่น้อง หวานจ้ะ แซ่บจ้ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
แม่สิแกะให้พี่น้องเบิ่ง นี่เด้อจ้า ปึ๊บ นี่จ้ะ จ้ะ
มันจะเป็นสีขาวๆด้วยจ้ะ
อร่อย อร่อยจ้ะ อันนี้มันเกิดหน่อน้อยๆจ้ะ ผ่าออกมาได้ส่ำนี้แหละจ้ะ แซ่บคือเก่าจ้ะ
มันจิ๋วมากเลยนะแม่
จ้ะ
ช่องจังซี่กะแซ่บเด้อจ้า
มากินนำกันจ้า
ใช่จ้า
อันนี้ได้กินปีละเทื่อจ้าพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวจ้ะ
อืมอืม
มันจังมีจ้ะ แม่จะป้อน
อืมไม่หนูกินเองได้
งามๆเลยจ้ะ หวานจ้ะ
ใช่จ้ะ
อืม
ช่องจังซี่กะแซ่บเด้อจ้า
แซ่บหลายจ้ะพี่น้อง มีปีละเทื่อจ้ะ ผู้ใดอยู่ไกล ผู้ใดเคยกิน คิดฮอดบ่จ้า กินเพื่อได้เด้อจ้า น้องอาน่ากินเพื่อแล้วจ้า ผู้ใดเคยไปเก็บ ผู้ใดเคยเอามาผ่ากิน กินเพื่อแล้วเด้อจ้า จ้ะ หึ
เอา
จ้ะพี่น้อง
แม่
มาเด้อจ้า สิเบิดแล้วจ้า เอาน้องอาน่าสิเฮ็ด
อืม
เอาโชว์ ดึง อึ๊บ โอ้โห กินเลยจ้า ชิมดูสิ ดึงออกมาเองมันอร่อยไหม
น่าจะอร่อยนะเออเออ
อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กัดเลย
กินอีกไหมเนี่ย ไม่กินแม่กินหมดนะเนี่ย กินอีกไหมคะ แม่กินหมดนะคะ อร่อยไหม กินอีกไหม แม่เหลือไว้ให้น้องอาน่า
อืม มันมึง
อร่อยไหม วันหลังไปเก็บอีกไหม เดี๋ยวฝนหยุดตกก่อน มื้อนี้ก็กินอยู่หน้าบ้านคือเก่าเด้อจ้า เป็นสีครึ้มๆฝนตกริน ฝนตกปรอยๆจ้ะ เลยได้มากินอยู่หน้าบ้านจ้ะ เลยบ่ได้ไปกินอยู่ทุ่งจ้ะ เก็บมาแล้วก็เอามากินอยู่บ้านจ้ะ อ่ะกินนี่ทีนี้มันหมดละ อ่ะกินสุดท้าย
ชิ้นสุดท้ายเหรอ
จ้า วันหลังค่อยไปเก็บใหม่ หมดแล้ว สำหรับมื้อนี้น้องอาน่ากับแม่จ๋าก็กินเบิดแล้วเด้อจ้า จาวบักตาลจ้า อิ่มแล้วเด้อจ้า
ท้องโป่งๆเลยจ้ะ
จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ช่อง ช่องจังซี่กะแซ่บเด้อจ้า
จังซี่กะแซ่บ เด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า